สวัสดีค่ะทุกคนนี่ค่ะ จากน้องอิงไปเขาเรียกทัศนศึกษาใช่ไหมภาษาญี่ปุ่นไปเป็นรถ
ค้างแรม
ไปค้างแรม ไปเป็นรถทัวร์เลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะนางก็ได้ของฝากกลับมาด้วย อันนี้ของฝากจาก
HAKANE
HAKANE นะคะ อยู่แถวแถวฟูจิซันนะทุกคนถ้าเราไปตรงนี้เราจะมองเห็นฟูจิซันด้วยนะคะ อันนี้คือกล่องมันมุ้งมิ้งมากเลยนะลูกดูดิกล่องมันน่ารักมากเลยอาเกเตะเปิดได้แล้วลูก
うん。オープン、オープン。
オープン誰オープン。
Open นี่ค่ะเรามาแกะดูกันว่าที่น้องอิงซื้อมาฝากมันคืออะไร อันนี้มันเขาเรียกเท่าที่แม่ไอเห็นนะ เขาจะเรียกว่าไอ้นี่ไหม เป็นโมจิไหม
เป็นโมจิมันคือโมจิ
เป็นโมจิใช่ไหม ราคาเท่าไหร่คะ
これは何でできてる？
ราคาเจ็ดแฮ
か紙でできてるの？
เจ็ดร้อยกว่าเยนใช่ไหม ถ้ารวมภาษีก็ประมาณเจ็ดร้อยหกสิบเยนใช่ไหมคะเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยหกสิบเยน เรามาดูกันว่ามันคืออะไร เขาทำเขาห่อน่ารักมากเลยนะทุกคนมุ้งมิ้งมากเลย
うん。
แกะเลยค่ะแกะเลยค่ะ
ちょっと待って。
แกะเลยดึงเลยฮายักเกะ
เดี๋ยวมันก็
เออมันก็ขาดก็ไม่เป็นไรลูก
うん。
こっちでしょ。
これは和紙だね。
マジ
紙でできてんだよ。紙。
อันนี้เอาทุกคนมันเป็นกระดาษสาแต่กระดาษสาเขามันสีมุงมิงนะทุกคนดู
うん。触ってみ。うん。
เออมันเป็นกระดาษสาค่ะ อันนี้คือกล่องมันนะคะทุกคนป้าป้านนั่นเดสกะこれ
HAKANE。
力持ち。
力
HAKANE 力。
もち
うん。
HAKANE 力
うん。
โมจินี่ค่ะทุกคนดูมันเป็นรูปฟูจิซันนะคะ เขาจะมองเห็นฟูจิซันด้วยนะอ่ะเปิดดูสิเปิดดูสิข้างในมันเป็นยังไงโอ้ว้าวเฮ้ยมันคืออะไรเนี่ยนั่นอีกคนเลยฮาจิมิสึคุโรมิสึโนะอ่ะขอดูหน่อยค่ะขอดูหน่อย
うん。
โอ้ 黒。
ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นแม่คิดว่ามัน
น้ำดำดำ
น้ำดำๆคุโรมิสึ
うん。黒蜜と楊枝だね。楊枝。
มันเป็นน้ำผึ้งดำนะทุกคน
ไม้จิ้ม
แล้วก็ข้างในเป็น
ทำไม้จิ้ม
ไม้จิ้มอุ้ยดูดูซองมันน่ารักมุ้งมิ้งอ่ะ ขอดูหน่อย ขอดูซองมันหน่อยค่ะนี่かわいいこれセット
どうすかな。
これとこれนี่ค่ะทุกคนมันจะเป็นประมาณนี้อันไหนเอากล่องออกหน่อยค่ะบังบังค่ะเธอบัง นี่ค่ะเซ็ตของมันก็จะอย่างนี้โอ้เขาจะถ่ายรูปเธอก็เรียงสวยๆฉันหน่อยสิ ก็จะตีกันนิดหน่อยนะทุกคน นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นขนมนะคะ
まあちょっとこれでや。
はしゃみない？
นี่ค่ะ
ハサミどこに置いとけ。
ハサミどあさっきはどこ置いてたそこで後ろเฮ้ยทุกคนดูไอ้ขนมมันนะเขาไอ้นี่เขาห่อน่ารักมากเลยนะเป็นเหมือนรูปดอกไม้ อันนี้ก็จะเป็นน้ำผึ้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปะปะโคเร
楊枝。
โยจิไม้จิ้มนะคะ
つまようじ。
ทุกคนไม้จิ้มทำน่ารักมาก
อ้าวแต่
大丈夫だよね。
ปะปะ
うん。
ถ้าเราถ่ายวิดีโอมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนความโบ๊ะบะไม่มีค่ะ
ความเขียน
นี่เอาออกมาเอาเอาออกมาเรียงก่อนว้าวว้าวว้าวนั่นนี่นั่งโก
ไม่มี
โลโก้ทั้งหมดมีหกก้อนนะทุกคนดูสิเฮ้ยน่ารักเขาไว้อยากคนได้ packaging ก็น่ารักมากเลยแพ็กเกจแพ็กเกจมันน่ารักมากเลยนะทุกคนดูสิ
กลิ่นหอมหอมกลิ่นหอม เดี๋ยวนะ อีกกอกกินเยอะกว่า
อ่ะอาจจะมีเยอะ ไหนไหนใครจะเปิดก่อน
うん。
แกะค่ะอุ้ยแกะ
ขาด ช่างเถอะ เออขาดอ๋อ
อ๋อข้างในมันจะเป็น
เป็นกอง อุ๊ย
นักกันนี้นะนี่ พี่ทุกคนมันจะเป็นโมจิเขาจะมีเป็นกล่องแพ็กเกจเล็ก
かわいい
かわいい私も一個ちょうだい
うん。うん。
あ、これこれこれ。あと、オッケー、ありがとうパパ。蜂蜜は
黒蜜ね。
黒蜜あ、これ開けて。เปิดให้แน่
うん。
เปิดให้หน่อย <laughs> ญี่ปุ่นไทยลาวรวมกันนะทุกคน
อีสาน
ちょ、一個ちょうだい
何？
นี่ไม้จิ้มทุกคน
อืมฮาซามิ
ちょっと待って待って、違うよ。これ切れるんだって、どっかから。ほら。こっから切れるんだよ。
จะ切って
うん、いいよ、ほら。
切って切って
切って入れてนี่ค่ะเราจะราดน้ำผึ้งกันนะคะ อืม ป้าโมเด็ดเต้
อืม
ว้าว
เรียบร้อย
มันเป็นผงคินาโกะนะคะตัวนี้มันจะเป็นโมจิแล้วก็ไอ้นี่ผงคินาโกะนะทุกคน
お茶が飲みたくなるな、これ。
そうだねมันต้องกินกับชาอุ่นๆชาเขียวนะคะทุกคน
いただきます。いただきます。
いただきますอุ๊ยอุ๊ย จิ้มไม่ได้ เบาๆยังไง นี่ทุกคนดูมันเป็นก้อน ทุกคนมันมาเป็นเขาให้มาเป็นก้อนเลยโมจิ แล้วก็โรยผงคินาโกะนะคะแล้วก็น้ำผึ้ง ชิมแล้วนะคะ
ああ、草餅ね。あ、あんこが入ってね。
อืมคุซาโมจิ มันเป็นโมจิรสหญ้าทุกคน
โอ้
อืม
ใบชา
คุสะ
ใบฮา
เอ้าคุสะก็หญ้าไง
ชื่อเรียก
เอาชื่อเรียกเหรอเอา <laughs> สรุปมันใบชาหรืออะไร กล่องนึงนะทุกคนมันจะมีหกชิ้น นี่ค่ะมันจะมีเป็นหกชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ
いいよ、だい。
นี่ค่ะในกล่องเขาก็จะมีน้ำผึ้งให้น้ำผึ้งดำนะคะ แล้วก็ไม้จิ้มนะคะทุกคน ไม้จิ้มก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมอืมอืม อืมอัตตะไคโอชา
うん。うん。
ถ้ากินกับชาอุ่นๆจะอร่อยมากเลยนะทุกคน
うん。じゃあこれは終わり。カット。
ทุกคนดูแพ็กเกจจิ้งเขาน่ารักมากเลย นี่ค่ะ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวบอกรสชาติหน่อย
อร่อย
โออิชิ
อร่อย
อร่อยนะคะทุกคนอร่อยมาก
เอ๊ะ
แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย